สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องแนนกกอกนะคะทุกคน FC หลายท่านก็คงจะ รู้แล้วนะคะเนาะ คงจะทราบแล้วนะคะว่าคุณยายเวนะคะ แกได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แต่แนนก็ ยุ่งกับงานนะคะ ก็มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ช่วง ประมาณ 18 นาฬิกานะคะทุกคน แล้วก็ยิงยาว ยิงยาวไปจนถึง เที่ยงคืนนะคะ ก็นอนบ้างไม่ได้นอนบ้างนะคะ นอนแต่ว่าเหมือนไม่ได้หลับนะคะ ก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 3ตี 4นะคะ มาทำงานต่อนะคะ หน้าก็จะโทรมๆหน่อย เดี๋ยวมาเล่าเหตุการณ์นะคะ ตั้งแต่วันที่แนนกลับมาจากจำปาดงนะคะทุกคน วันที่ 30 มีนานะคะ พอกลับมาจากจำปาดง แล้วก็แวะมาหาแกนะคะ แกเกิด อุบัติเหตุที่เท้าเนาะ อิฐหล่นนะคะ อิฐหล่น โดนเท้านะคะ เย็บ 4 เข็มเนาะ เรื่องของเรื่องนะคะ แต่ว่าแกก็ป่วยมาหลายเดือนนะคะ หลายปี หลายปี ขอประทานอภัย แกก็ป่วยมาหลายปีนะคะ ก็รักษาตัวนะคะ หลายปี จนมาปีนี้2 เดือนที่แล้วก็อาการเริ่ม ไม่ค่อยดีเนาะ เดือนกุมภาที่ผ่านมานั้นก็ได้มาอยู่กกอกเกือบ 1 เดือนนะคะ ก็ได้มาดูแก บ่อยนะคะ แต่นั้นไม่ได้ทำคลิปเนาะ เพราะว่า แกแบบค่อนข้างผอมนะคะ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเนาะ ก็ถ่ายไม่ได้นะคะ แล้วก็กลับไปจำปาดงนะคะ เดือนมีนา ก็ประมาณ 1 เดือนที่ไม่ได้กลับมาบ้านนะคะ กลับมาวันที่ 30 พอดีนะคะ ก็ได้ยินข่าวแกว่า อิฐหล่นทับเท้านะคะ ก็มาดูแกนะคะ แนนก็ล้างแผลให้แกนะคะ เพราะว่าแกไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอเย็บให้4เข็มนะคะ แนนก็เลยมาล้างแผล ในวันที่30ก็แกก็ยังคุยได้นะคะ คุยได้พูดได้นะคะ แต่ก็ ไม่เหมือนเดิมเนาะ คุยได้พูดได้แต่ก็ยังเหนื่อยเหนื่อยนะคะ พอมาวันที่31นะคะ 31คือเหตุการณ์มันไวมากเลยนะคะทุกคน วันที่31ช่วงเย็นนี่คือ แกก็เริ่ม เหนื่อยนะคะ พูดก็ไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ได้แต่พยักหน้าเวลาที่เราถามนะคะ ก็ลูกหลานทุกคนนะคะ มา พร้อมหน้าพร้อมตากันในวันที่31นะคะ ลูกชายคนเล็กแกนะคะ ก็ไปทำงานนะคะ ไม่ได้อยู่บ้าน2อาทิตย์เนาะ ก็กลับมานะคะ กลับมาแกก็เหมือนมีกำลังใจเนาะ เรียกบอกแกเราก็เหมือนมีกำลังใจ หรืออะไรในก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ดีขึ้นนิดนึงนะคะ ก็พูดได้นิดหน่อย โอเค ก็วันที่31ก็แยกย้ายนะคะ กลับบ้าน พอมาวันที่1เมื่อวาน นะคะ แนนก็กลับบ้านมะนาวเนาะ ช่วงเช้าแนนก็โทรหาแม่นะคะว่า เป็นไงบ้าง แม่แนนก็บอกว่า ทานข้าวได้แล้วนะคะ ทานข้าวได้ เพราะว่าปกติหลังก่อนหน้านั้นแกทานข้าวไม่ได้ประมาณ เป็นอาทิตย์นะคะ ทานอะไรไม่ได้เลย ทานเข้าไปก็อ้วกหมดเลยนะคะ แล้วเมื่อวานช่วงเช้านั้นก็ถามแกว่า นั้นก็ถามแม่ว่าเป็นไงบ้าง แม่ก็บอกว่า ทานข้าวได้ 5-6 คำ อ๋อ แนนก็ใจชื้นเนาะ ทานข้าวได้แล้ว อะไรประมาณนี้ แต่แนนไปธุระนะคะ ที่เตางอยนะคะ อ่ะ ก็ต่อนะคะทุกคน ไม่รู้เล่าถึงไหน เพราะว่าไป ไหนต่อไหนไม่รู้ละ ไปสกลนะคะ กลับมา พี่ปานมา เขาเรียกว่ากินทานนะคะ ก็เลยยาวเลย ไม่ได้พักเลยนะคะ ไปสกลเพิ่งมา ก็เล่าถึงเมื่อวานเนาะ ไปธุระที่เต่างอยนะคะ หน้าโทรมมากเลยนะคะทุกคน ไปธุระที่เต่างอยนะคะ ก็ กลับมาก็แวะหาแก ก็ยัง ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็พูดคุยแกก็พยักหน้าพูดคุยด้วยนิดนึงนะคะ ก็เลยบอกแกว่า ตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกก็กลับไป รับย่านะคะย่าจะมา เยี่ยม ก็กลับประมาณ5 โมงเย็นเนาะ หลังจาก5 โมงเย็นหลังจากนั้นกลับนะคะ ก็ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ แกก็หมดลมหายใจนะ ดังนั้นโดยที่ แนนก็ไม่ได้อยู่จนวินาทีสุดท้าย แล้วก็ลูกลูกหลายคนหลานหลายคนก็ไม่ได้อยู่นะ อยู่กับแกแค่ แม่แนนนะคะคนเดียว ที่ ได้อยู่กับแกจนวินาทีสุดท้าย เพราะว่าคิดว่าตอนเย็นจะกลับมาหาแกอยู่แล้วแต่ว่าไม่ทันนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ รอบๆเหนื่อยนะคะ ทั้งวันทั้งคืนนะวันนี้ พี่สาวปานนะคะ เมื่อกี้กำลังเล่าเดี๋ยวจะไปเล่าต่อเนาะจะให้พี่สาวปานมาบอกกล่าว กับขอขมายายวีนะคะ โดย พี่อนุวัฒน์นะคะ แล้วก็ คุณยายสมรนะคะ ฝากพี่ปานมานะคะ